อาจารย์ประถมขายกาแฟวีคอฟฟี่เบอร์โทรศูนย์แปดห้าเจ็ด ห้า สองแปดสามสองหนึ่งนะบำรุงสมองบำรุงสายตาแก้ปวดข้อเข่าเบาหวานความดันหลับง่าย รสชาติเข้มข้น กลมกล่อมหอมอร่อยเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวลงตัวสำหรับคอกาแฟดื่มทุกวันดีต่อสุขภาพอาการเหล่านี้บอกอะไร หลง ลืมลืมเรื่องจำอะไรไม่ได้ ตอนไม่สู้แสงมองไม่ชัดภาพและเลอคันตา เครื่องตา รับอะไร ตื่นนอนขึ้นมาเพราะมัวปวดข้อเข่าปวดเมื่อยอ่อนเพลียนอนหลับยากปวดหัวไมเกรนเบาหวานไขมัน ความดันทดลองเลยค่ะ วีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพสมุนไพรธรรมชาติยี่สิบสามอินวันมีเลขที่อย.และได้รับเครื่องหมาย จี เอ็ม พี ทดลองหนึ่ง หก หอมดู สิบห้าซองสองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งเร็วภายในหนึ่งถึงสองวันสนใจสั่งซื้อ ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าสองแปดสามสองจานประถมขายกาแฟวีคอฟฟี่